สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วครับ ผมเกมนี้มันยังไม่จบครับ เกมโอลิมปิกของเรายังไม่จบนะครับ วันนี้เราจะมาแก้แค้นกันนะครับ วันนั้นเกมเป็นยังไงนะ วันนั้นเกมเป็นยังไง
ฝั่งฝั่งนี้ชนะ
ฝั่งลาวชนะไทยใช่ไหมวันนี้
แต่ว่านี่
วันนี้ไม่ยอมนะครับ เรามาแก้แค้นครับ ผมว่าไงลำนนท์พร้อมไหมวันนี้ พร้อมเต็มร้อยนะครับ โอเค เกมแรก
เพ่เฮ็ดหยังน้อมื้อนี้เพ่เฮ็ดหยัง
อันนี้มาจากประเทศอะไรครับ
วันนี้มาจากออสเตรีย
เออออสเตรียครับ
เอาจะได้นั่นวะนี่คือมี
ออสเตรเลียใช่ไหม อันนี้มาจากปากีสถานนะครับผมฮะ
อันนี้มาจากไหนครับ
อันนี้มาจากไหน
อันนี้มาจากนิโก
นิโก
มีผู้เดียวติในทีม
แคลิฟอร์เนีย
มาเด้อสิลูก
โอ้ยกินน้ำแน่
อันนี้ทีมจากปากีสถานนะครับ ปากีสถานพร้อมมาก วันนี้เราจะมาโค่นแชมป์ออสเตรเลียนะครับ
จำแบง
แมน
ฮะ
โอ้เป็นแต่เป็นแต่ทอดให้กิน
มา เกมแรกเรามาเริ่มกันเลยตอนนี้จัดสถานที่เรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ไม่มีการเอาเปรียบกันนะครับ เป็นดินทรายทั้งสองฝั่งเลยครับ แถมมีร่องอุปสรรคด้วยนะครับ โอเค เรามาเริ่มเลยอ้าวขีดขีดขีดตอนนี้ขีดเส้นออกก่อนนะครับใครขีดสั้นได้เปรียบ
ขีดขีดขีดจักรีดเข่าดาก
<laughs> ใครขีดสั้นขีดยาวนะครับ
ไม่ยังมัน
เอาพิธีกรดำเนินรายการให้หน่อยครับ
สวัสดีครับตอนนี้
เป็นแมตช์โอลิมปิก
เราก็อยู่ที่สนามกีฬา
ซันเรา
อะไรนะ อะไรนะ
ปารีส
ไม่ใช่
อะไร
ราชมัง
<laughs> เราจะมาเกี
คลากีฬาสถาน
กีฬาสถาน <laughs> เหรียญใหญ่เนี่ย
นะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำเส้นนะครับผม
อืม
เพื่อที่
แมตช์นี้ใครเจอใครครับ
วันนี้แมตช์นี้
หนูเราเอาอีกชั้นหนึ่ง
จอมแจมติดบ้านโป่ง
เออ
เจอกับนนทวัฒน์แอลสดิงนะครับ
<laughs> ส่งเข้าประกวดนะครับ
หนูเอามาอีกอันหนึ่งไหมให้มันตรงตึ๊ก
เอาแล้วมันเป็นสามสองอะทำไงเนี่ย
เนี่ยให้มันเป็นรูน่ะ
เอ้าเธอจะลงด้วยเหรอ
เอาจะสิ
ก็นับเข้าไง
เอาเหรอเหรอเหรอ
เออ ก็นับเข้าแล้วก็ถ้าใครแพ้ก็เข้า
พี่โมเตะเป็นไหมครับ
เป็นเหรอเนาะพี่แชมป์อบตได้นี่
นี่มีเดี๋ยวเจอแชมป์อันโอลิมปิก โอเคครับทุกคนรอติดตามกันนะครับ
บอส
แชมป์อบต
บอมร่างกาย
มา
โอ้ย
โอ
น้อยออก
น้อย
โอเค
เอ
เอาตื่นเต้น
มาเรียกเรียกแดน
เออ
ชนะเรียกแดน
ดีใจอ่ะ
เรียกแดนนะเรียกแดนชนะ
จุบ
นี่เอาแดนไหนพี่
ต้องกันเหมือน
ได้อันนี้ละ
ไป
อีระวังขาผีกระดันเด้อ
น่าสิเสียมือเธอสิย้อน
เกมเท่าไหร่ เกมเท่าไหร่
เกมสิบเอ็ด
เกมสิบ
เธอไม่ยอมฟังนี่มาฉัน
จุดห้าซะ
เกมสิบเอ็ด
เอาละเด้อไปลูกที่หนึ่ง
โอ้
คิดถึงป่ะเนี่ย
ก็เบรกสั่นเนาะเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแม่ชิโม
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
สองศูนย์
เสิร์ฟกินเสิร์ฟกินเลย
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ตั้งก่อนตั้งไว้
เสิร์ฟกินเลย มาเสิร์ฟกินอีโมเลย
ตั้งไว้ มานี่
แบ็คเฮ้ยแล่
ว้าว
นี่มึงแบบนี้
ไม่มัดผมไม่ก่อน
ลงน้ำนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมัดผมไม่ก่อน
หนึ่งสองเตะ
บ่ได้ปะ
เอ้า เดี๋ยว ทำขาก่อนแป๊บนึง
แบงค์มาเตะดีกว่า
เดี๋ยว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 นิ่มนี่เตรียมพร้อมๆกัน เดี๋ยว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 
อย่าเล่นแห้งเด้อเล่นเบา
มา
เออเออเบาๆมา
ๆเบาๆซอบๆ
ถ่ายรูปส่ง เล่งที่ล่ะว่าเล่งบ่สั้น
ก็เลยสิพิษจังหวะ
ระวังให้กันเด้อ
โอ้ย
เฮ้ย
ไปไป
ไม่ทันแล้วถ่ายคลิปด้วย
เอ้า แก้วแก้ว
พี่โม
พี่แก้วเฮ้ย
ออกออกออก
ออก ออก
ใจ
นี่พักคือหอดพุ่นขีดไปอีกได้บอย
ออกค่ะ
มาเป็นมาเป็นอันนั้นสนามเร็ว
มึงได้อีพยานเท็จ
ยังก่อน
เท่าใดนี่สองเท่า
เออ
เลย
ไปมอง
เริ่ม
ไปครับ
มองเตะเออ
โอ้
ออกออก
โอ้
สามสอง
เอา
นำแล้วนะจ๊ะ
โนมง
เอา
เห็นบ่หายแต่โยนกับบ่หมานแล้ว
เออ
ฮอดใช้นี่ขีดนี่ฮอดนี่ตี
นี่เด้เต็มเนี่ยเออ
เบาๆเนาะ
นะครับ
ปึ๊บ
นี่
ไปเตะเลย
ลง
โอ้
ลง
หามเลย
สี่สอง
เราจะชนะ
อุ้ยบ่ได้ใด
เออเออ
ปากีสถานเฮา
นี่
ไปเตะ
มาครับ
เออ
ไป
ดีดีดี
ไป
ไปเลย โตเลยโตเลย
ดีโตเลยโตเลย
โอ้
โอ้
เลิศ
โอ้
ทำมาหวัง
โอ้
เลิศแต่ไม่ลง
ห้าสอง
สวยนะมันนะเออ
เดี๋ยวยืดวิดีโอกัน
ห้าสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวมันหยุดกัน
ให้ต่อดีกว่า
เออเออ
ครับพี่น้องเขาก็ได้เฮ็ดจังสี่เทียดิ
ค่อยไปตัดเอา
มา
อาโยนแหม
เปล่าเด้อ
เอ๊ะไปเลยมองเออ
เปล่าเด้อ
ออกออก
ไปแต่ทาง
เอามาลงน้ำดิ
ว่าฐานะนะ
หกสองแล้วบอก
ถ้าได้ก่อน
เขาคือบ่ได้คะแนนจากเดือ
หกสอง
หกสอง
เขาเสือกกินเขาได้นี่
เอาสิบ
พี่แจมอยากได้ไหม
มามามา
ไป
แซมกับโตเนาะไอ้ที่บัว
ไว้
เอาคือฟองกัน
เอาก็เป็นนังสัน
เจ็ดสอง เดี๋ยวไอ้แล้วต้องเจอคอย
เท่าไหร่ก่อน
เจ็ดสอง เจ็ดสอง
เจ็ดสองล่ะ เออเอาเริ่มมามาเอาแท้เอาแท้
พี่แจม
เดี๋ยวส่วนเมียมาดิเตะตะกร้อกัน
ไป
ไปปัก
ขอบคุณครับ
ออกเออ
เฮ้ยอีกนิดเดียว
ที่รักมาเตะตะกร้อด้วยหน่อย
มา ชวนมาเลย
อย่าเออเอิญมาเอิญมา
เอาต้องเอินเมียเจ้าของมาเล่นตัวเนาะ
ใครแพ้เลี้ยงโค้ก
นี่ละ
โอ้ยเลิศ บ่ได้ย่านจ้า
ไปเอาคือเป็นนังสั้น
โอ้ย โอ้ยยายเจ้าก็เฮ็ดจังซัน
เดี๋ยวเดี๋ยวคือเป็นนังซี่
คือร้องเพลงมวนคือแต่ตะกร้อบ่ได้แปดแปดสาม
เออ อุ้ยจะซ้ำเหรอมามาเอาแท้เอาแท้
ใส่ใส่หัวหมุกนะเตาะเลย
เกมเท่าไรก่อนนี่
เจ็ดสิบเอ็ด
เกมสิบ
เอาคือเปียกเนาะ
เออ
งงบ่เป็นอย่างคือเปียกบ่
ไปเตะ
เอ้า
อุ้ย
ความตกแต่ว่า
บอแมนมันบ่ได้บอมนี่ล่ะรอบแรกเอารอบหน้ารอบหน้า
ความคือตกแต่ว่า
เท่าไหร่แล้วล่ะเก้าสาม
ก็สาม
อีกเตรียมเดียวติ
ซื้อกระถอยออกไปเนี่ยมันเข้าสนามแล้ว
อีกสองแต้ม
ไป
ไปเตะไป
อุ้ยแบงค์ไม่เอา
สิบสาม
เก้า
เต็มเต็ม
มามาหัน
เท่าไหร่แล้ว
สิบสาม
เออ ไปพี่แจ๊ม เออมงกลับหลัง
สามมาพงไป ออกไปออกไปออกไป
เฮ้ย
ชนะแล้ว
เหรอ มาหัน
มาข้างข้างในสุด
ทางนั้นกระโดดตบเหรอ
เรียบร้อยนะครับ เกมจบลงไปแล้ววันนี้ฟอร์มตกมาก <laughs> ไม่มีอะไรพูดมากแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเท่านี้ละกัน บ๊ายบาย
มันใส่มือ